ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะ วันนี้ก็สิไปลำดวนนะครับ พาลูกๆไป เที่ยวคาราโอเกะ
<laughs> ดูนี่มันกี่ใบมันโกหกว่ามันไม่ได้ซื้อ ซื้อตั้ง3 ใบ
ไม่ไปครับ
ไม่โดน ไม่โดนสักใบ
เอานาฬิกาไปซ่อมเอามาอย่าง
เอามาแล้ว
นาฬิกาหลุดครับ
ฝากติดตามช่องผมเลยนะครับพี่ภูมิลูกอีสาน
โอ้ ทำไมสบาย
ฝากติดตามช่อง
ไปทางไหนไปทางนี้
ครับน้องปีลูกอีสานครับ
ทางนี้ไปไหน
มีช่องพี่ภูมิเลยครับ
ทางนี้ออกทางไหน
อันนี้เลยครับ อัดเองเลย
พี่จันโทรมาแป๊บนึง
ฮ่า การเป็น
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำขนมอะไร
เดี๋ยวคิดเมนูอยู่
เมนูอะไร
มีเลยขนมที่จะทำแต่ยังหาสูตรยังกลัวมันไม่มีมะพร้าวมีกะทิอะไร มันต้องเปลืองกะทินะคะขนม ทำของหวาน
รอ
ถามพี่อิ๋วว่าถ้าทำแล้วเอามาฝากอย่างนี้เขาคิดยังไงแกบอกว่าเขาคิดถุงละ2 บาท เอ้าพี่ทำไมมันออก
ก็เสียบไปคืน
ฝากติดตามช่องอาจารย์ชูด้วย
พาลิงไปเที่ยวครับ
ช่วงโควิดนี่ยังมีหน้าพาไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยว ไปทำธุระครับ
ตาม
นี่ทางตรงนี้ ดูทุ่งนาเขียวขจีเลย เส้นบ้านผม
แล้วค่อยบอกเพาะเลยเรามาจากทางไหนออกทางไหน
บอกพ่อเองรู้หมดทุกช่องแล้วนะ
โอ้ ข้าวสูงแล้วตุ๊ เนาะ
สูงข้าวเราตรงที่สวยก็สูง
ข้าวจะออกดอกแล้ว
พ่อบอกด้วย
บอกอะไร
บอกให้เห็นที่เราออกมา
โอ้ ต้องบอก
จะถึงแล้วเรา
ก็ผ่านไง
เป็นไร
ไม่ ลงทางมาออกตรงนั้น
นี่ทางไปบ้านลำดวนนะครับ ไปจากบ้านผมไปบ้านลำดวนก็ประมาณ13 กิโล
ไปจ้า ไป
ไปซื้ออะไรพิมพ์ หนู
ไปซื้อเนื้อย่าง
ซ่อมนาฬิกาก่อนละมั้ง
<laughs> รู้เรื่องนะเราอ่ะ
รู้ทุกอย่าง
ซ่อมนาฬิกาก่อน
ซ่อมตรงไหนอ่ะ
อารมณ์หา
ลองไปถึงละอองดาวแล้วลองเลี้ยวขี่รถนะพี่ขี่เบาๆมาก
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้วบ่
ดูปะ
ที่นี่ตกไม่แรงนะครับที่บ้านกรวดอ่ะตกหนัก
ไม่แรงอะกลางคืนนะแรงอะ
น้ำท่วมหมดเลย
โอ้อยากได้ข้าวนี่มาปลูกเนาะ สวย
เข้าเลย
ข้าวดอกอัญชัน ได้นิดหนึ่งก็ได้ ถุงยางหนึ่งมาทำพันธุ์
ทำพันธุ์ไป
ทำพันธุ์เราปลูกใส่ถังอะไรก็ได้ แล้วก็เอาไปดำไว้ที่นานะ แล้วทีนี้มันก็ผสมผสานเป็นข้าวสีดำเลย
เขาง่วงเหรอ
ข้าวสีม่วงแล้ว แต่ต้นสูงนะข้าว
ข้าวม่วง ข้าวม่วงเขาเรียกว่ามะลิม่วง
ที่ลาวเขาเรียกข้าวกะ
กินแล้วเป็นเวรเป็นกรรม
มันอร่อยตัว
<laughs>
พี่มีแต่กรรม
นี่เปิดอะไร ดูอะไร
บ้านแบบนั้น บ้านแบบนั้นใช้ตังค์เยอะเหรอ ใช้ตังค์ซื้อสี ที่อะไรไม่รู้เลย
เออ
โอ้ย
พัดน้ำด้วยเหรอ
มันไม่มีวัน
เอาถุงเนี่ยทั้งผ้าห่มทั้งเสื้อ
หรือไม่ใส่นี่โต ยิน
ขับช้ากว่าลุงนี่ขับเร็วกว่าลุง
นี่พรุ่งนี้ไปหาหอย
หอยอะไร
หอยที่บ้านลูกชิดนะ หอย
หอยรอ
หอยอะไรก็มี หอย
โควิด
อัง
ไม่เราเราเข้าทางเส้นทางแล้วไม่เข้าในหมู่บ้านเขา
นะ
ถึงบ้านลำดวนนะครับ เดี๋ยวไปหาร้าน
นาฬิกาครับ
นาฬิกาก่อนว่านาฬิกาครับ
ตามไม่เกินครับ มาซื้อพิซซ่าด้วย
พิซซ่าอะไร
ขอบคุณครับ
พิซซ่าวิท วันนี้
รอบสดอีกแล้ว
เอ๊ะ ต้นเม้นพ่อหมดเลย
เออ
วันนี้ก็มาหาร้านนาฬิกาครับ ไม่มีครับอยู่ลำดวน ทำไมไม่มีเนาะน่าจะมีนะ
อยู่แต่เมือง
ลำดวนนี่ถือว่า
จอก
พื้นที่กว้างมาก แบบเมืองก็กว้างอะไรก็กว้าง
ฮะพัดลมนี้เปิดยังไงอะ
แต่ทำไมไม่มีร้าน
สิบหัวปุ้ง
ร้าน
เอาพ่อ ใส่แว่น
ครับ ใช่ไหมครับ
พัดลมนี้เหมือนยังไงอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
พ่อใส่แว่นก่อน โอ้ เท่เลยลูกแว่นลูกครับ มองอะไรไม่เห็นเลย เอาหนูใส่ดิ
โมให้หนูใส่
ขี้โมน
เออ
เออได้ เฮ้
อะไรเหรอพ่อ
โอเคครับ
บอกว่า พ่อ พัดลมวันนี้เปิดยังไงอเล็กอ่ะ
สายนะ
ไม่รู้ ค่าธรรมเนียม
อยาก
เอ๊ะตู้นี้มันไม่ใช่ตู้มันนี่หว่าไทยพาณิชย์
นั่น
ไม่มีร้านนาฬิกาก็ต้องไปหนูอยากกินอะไรวะเนี่ย กินอะไร
น้อยยัง
เนื้อย่าง
อือฮึ
ทำงานยังไม่เป็นอยากกินเนื้อย่าง
ไม่อยากกิน คนไข้นี่แหละอยากกิน
บ่
ครับ
หนูอยากกินด้วย
ครับหนูคือคนไข้ มีที่เยี่ยวอีกไหม
ไปเยี่ยวนะ
โอ้ยไปเยี่ยวอะไรบ่อยแท้
ก็หนูดื่มน้ำเยอะเหรอ
เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับไปทำงานพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็มา
อยู่สองวัน
พักผ่อนก่อน
อยู่สองวัน
อีก2 วันที่ไหน
อยู่สองวัน
นะ
สองวันก็คือสองวัน จะกดอะไรกัน
ไม่มีค่ะ
1 2 3
ถึงร้านเนื้อย่างแล้วครับ
4 5
ร้านอะไรเนี่ยลูก
ปอแก้วปอแก้ว
<laughs>
กงแก้วกงแก้ว
กงแก้ว
กงแก้ว
ครับ
ตรงนี้นะ
แรกครับเตรียมให้ด้วยนะครับ
ร้านอะไร นี่ครับร้านกงแก้วเนื้อย่าง เราชนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ๋อใช้บัตรก็ได้นะ อยู่ใน อะไรนะ บ้านลำดวนเหรอ
อือฮึ
บ้านลำดวน แล้ว
ดูแบต
สวัสดี
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮ
สวัสดีครับฝาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้
พี่เอาเป็นชุดบอก
เอาปูอัดให้หนู
ชุด
ใหญ่ชุดละ 200
ด้วย นาแพรว
ละ200
นาแพรว
เขาแถมไหม
ถ้าชุดเล็ก100 กว่าบาท
แถมไหมพี่ภูมินอนครับ นี่พี่ภูมิลูกอีสาน นอนนะ
นอนอยู่ในผ้าน้ำเนี่ย
ไม่ค่อยสบายนะครับ
ดูน้องดิน้อง
ครับสำหรับทริปนี้ก็ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกด
กดติดตามผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับก่อน
กดติดตามผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ